น้ำหอมที่ได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก สำหรับตัวแรกนะครับ คือ Burberry Goddess Parfum น้ำหอมกลิ่นเนี้ยเป็นตัวที่เอ็มรีวิวแล้วก็แบบกระแสตอบรับคือดีมากๆนะ มันจะมี สาม รุ่นอย่างที่บอกไปเนาะก็จะมี อี ดี พี Intense แล้วก็ Parfum แต่เรารู้สึกว่า Parfum มันเป็นกลิ่นที่ลงตัวที่สุดนะ แล้วก็มันมีความเอาง่ายๆนะ มันเหมือนกับไอศครีมราสเบอร์รี่รสชาติวานิลาที่มีความ gourmand นะ แล้วก็หอมหวานฉ่ำนัวเซ็กซี่นะครับ ตัว Parfum มันเหมือนทำออกมาเพื่อแก้ bug ตัว Intense ที่มันมีความแบบมิ้นท์สาบๆเย็นๆอะไรเงี้ย ซึ่งรุ่น Parfum รู้สึกว่าทำออกมาได้แบบดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครชอบแนววานิลา ชอบแนว gourmand ชอบแนวแบบราสเบอร์รี่ Burberry Goddess Parfum ตอบโจทย์ ขวดที่ สอง ยกให้กลิ่นนี้เลยครับ กับ Strong with You Intensely นะ คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เรามีตัวของ Parfum ก็คือ Jeff Satur ใช่ไหมที่เป็นพรีเซนเตอร์บอกเลยนะว่ากลิ่นนั้นหอมมาก แต่ก็ได้มีการโละขายไป แล้วก็ซื้อตัวนี้เข้ามานะครับ ก็จะมีความหอมทอฟฟี่เกาลัดซึ่งมันเป็นกลิ่นที่แบบ ทุกคนคือมันดีมาก มันเหมาะกับการใช้ในช่วงกลางคืน เหมือนกับเวลาที่เราจะไปปาร์ตี้ใช่ไหมเราอยากให้คนในร้านมองเราว่าเฮ้ยทำไมผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ดูเซ็กซี่ดูน่ากินแบบมีความหอมทอฟฟี่หอมหวานฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็ได้ไปต่อนะในปี สองพันยี่สิบหก กับ Strong with You Intensely มาที่คู่ที่ สอง กับบ้าน Scandal นะครับ ตัวนี้เป็น Line Absolute นะสำหรับกลิ่นนี้มันจะมีความเซ็กซี่ยั่วยวนเย้ายวนมาก มันมีความหอมเหมือนกับเกาลัดนะครับทุกคนซึ่งให้ความรู้สึกที่แบบเป็นผู้ชายที่น่าดึงดูดมากๆ ยิ่งเป็นตัว Absolute นะครับยิ่งหอมแล้วติดทนมาก ถ้าผู้ชายคนไหนอยากได้กลิ่นเซ็กซี่ยั่วยวนนะครับ เอาตัวนี้ไป Scandal ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ตัวถัดไปนะครับจะเป็นรุ่นนี้ก็คือ Scandal ยกขาสีทอง หรือว่ารุ่น Absolute นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอ็มเพิ่งสั่งมาแบบ pre-order นะเพิ่งได้รับเมื่อวานสำหรับโน้ตของเขานะครับ จะมีตัวของ Woody ลูก fig นะครับ แล้วก็ Tuberose กลิ่นมันเนี่ยจะมีความเซ็กซี่มากกว่ารุ่นเดิม ติดทนมากกว่ารุ่นเดิม แล้วก็ให้ความรู้สึกที่เป็นสไตล์แบบ gourmand คล้ายๆกับขนมนิดนึงนะ ซึ่งใครที่แบบว่าชอบน้ำหอมแนว สไตล์ยกขาอยู่แล้ว แต่อยากได้รุ่นเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาดีขึ้นกว่าเดิม ติดทนกว่าเดิม แล้วก็เซ็กซี่กว่าเดิมเอารุ่นนี้ไปครับ ยกขาสีทองอันนี้แบบดีมากบอกเลยโคตรดี และอีก สาม ขวดที่จะได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับ นี่เลยจ้ะสำหรับตัวแรกเนี่ย คิดว่าใครหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักกันดีกับตัวของชองดำนะ ชองดำมันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเซ็กซี่ลึกลับ แล้วก็เป็นผู้ชายที่มีความ masculine masculine คืออะไร คือความเป็นชายสูงนะติดทนมาก ๆ แต่ถ้าใครที่แบบอยากได้น้ำหอมแนวเซ็กซี่ยั่วยวนนะครับตัวชองดำเนี่ยน่าสนใจมากเลย แทบไม่ต้องรีวิวโน้ตเลยเพราะว่าใครหลาย ๆ คนน่าจะเคยเห็นผ่านตา แล้วก็เป็นตัวฮิตในเว็บ Fragrantica มากคะแนนคือพุ่งสูงสูงทุกคนหอมมากตัวนี้ดีมากครับ ต่อไปต้องยกให้กลิ่นนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือ Le Male Elixir Absolu นะ คือเอ็มอ่ะมีแทบทุกลายของเขาเลยนะ ทั้งลาบัวต่างๆ blah blah คือมีเยอะมาก แต่สุดท้ายก็คือมาตกหลุมรักเจ้ากลิ่นนี้ครับ กับ Elixir Absolu จาก Le Male นะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกรวย แพงแล้วน่าดึงดูดมากๆ ควรฉีดช่วงกลางคืนนะ ช่วงกลางวันถามว่าฉีดได้ไหมฉีดได้ แต่ก็เธอเอาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สเปรย์พอ เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างที่จะติดทนแล้วก็แน่นเซ็กซี่มากๆทุกคน แต่ถ้าเกิดจะให้ประสิทธิภาพมันดีอ่ะกลางคืนน่าจะเหมาะมากกว่าสำหรับกลิ่นนี้นะ อันนี้ได้ไปต่อนะในปี สองพันยี่สิบหก ใช้แน่นอน มาถึงกลิ่นที่ สาม นะครับ กลิ่นนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็น top ranking ของน้ำหอมจากบ้าน เจ พี จี ที่อยู่ระดับ S เลยนะครับ ตัวนี้คือ Divine Le Perfume นะ มันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบเซ็กซี่ยั่วยวน บางทีไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีสไตล์แบบ gourmand หรือเปล่า แต่พอมัน dry down ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันก็หอมติดผิวอะความรู้สึกมันเหมือนกับมีความหอมของขนมเล็กๆ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะ มันเป็นกลิ่นที่หอมมากทุกคนแล้วก็ติดทนมาก ถ้าพูดถึงเรื่องเซ็กซี่ยั่วยวนเย้ายวนแบบตัวแม่ตัวมัมนะเว้ยยายนมแหลม เท่านั้นคือตั้งฉายาเจ้ากลิ่นนี้ว่ายายนมแหลมคือแบบ มันหอมแล้วเซ็กซี่ยั่วยวนมากๆทุกคน ดีมาก อธิบายไม่ถูกแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นโน้ตให้ดูละกันกลิ่นเนี้ยโคตรดี ใครอยากได้กลิ่นเซ็กซี่ เอา เจ พี จี Divine Le Perfume ไป ถูกใจแน่นอนแกโคตรดี ฝั่งบ้านอาหรับที่ได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก มีแค่ สองกลิ่นนะ เพราะว่าอีกประมาณ หกสิบ กว่าขวดคือโละขายหมดแล้วนะ เก็บไว้แค่เฉพาะตัวที่ชอบจริง ๆ รักจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้แหละคือ my favorite ของเอ็มที่รู้สึกว่า เออ กูชอบจริง กูรักจริง ในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งตัวแรกนะครับก็คือ Cream Velvet Cream Velvet คืออะไร มันเป็นกลิ่นที่ออกทางโทนแบบเขาเรียกว่า Bianco Latte อย่างที่เคยทำคลิปไปนะว่า Bianco Latte มันจะมีกลิ่นที่ใกล้เคียงกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Lattafa Eclair นะครับหรือว่า Tuscan Caramel Cream Velvet ต่างๆ แต่พอเราได้ลองหลายๆกลิ่นเรารู้สึกว่าเออ Cream Velvet เนี่ยตอบโจทย์สุด มันมีความหอมที่หวาน ซึ่งหวานกว่า Lattafa Eclair ตัวนี้มันจะหวานด้วยอะไร มันหวานด้วยความเป็นเนยนะครับ ซึ่งเนยมันจะตีขึ้นมาเลยโน้ตแรกอะแบบหวานมากฉ่ำมาก ถ้าใครที่เคยใช้ Lattafa Eclair แล้วอุ้ยกลิ่นนี้หวานจัง แสดงว่าเธอใช้ Cream Velvet ไม่ได้ เพราะว่า Cream Velvet คือหวานมากกว่านั้น แล้วเข้มมากกว่านั้น แล้วติดทนมากๆ เพราะว่าตัวนี้มันคือ Extrait de Parfum มันคือขนม creamy หอมหวานฉ่ำน่ากิน เฮ้ยมากินฉันสิฉันมีความยั่วยวน ฉันมีความหอมขนมประมาณนั้นเลยแก Cream Velvet คือโคตรดีแบบ top rank S เลย ตัวต่อไปที่ได้ไปต่อนะครับ ต้องยกให้กลิ่นนี้นี่คือ Cafe Latte Cafe Latte เนี่ยมันได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ถ้าจำไม่ผิดชื่อน่าจะ Amour Cafe อะไรสักอย่างก็จำไม่ได้ละ แต่คือมันเป็นกลิ่นแบบนั้นเลยบล็อกเกอร์ต่างชาติเขารีวิวมาว่า Cafe Latte เป็นน้ำหอมสไตล์ gourmand ที่ให้ความใกล้เคียงกับตัวของ Amour Cafe แบบ อย่างนี้เลยเว้ยแก พอเราไปดูบล็อกเกอร์ต่างชาติมารู้สึกว่า เออเออเออกูต้องมีแล้วว่ะ ก็เลยไปซื้อมานะครับกลิ่นนี้หอมมากๆ มันมีความเป็นกาแฟวานิลา ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังเดินไปร้านกาแฟแพงๆสักร้านหนึ่ง แล้วก็สั่งกาแฟมาแก้วหนึ่งอาจจะเป็นเอสเปรสโซ่ร้อนหอมๆ แล้วก็มาจิบเบาๆ แล้วก็อ่านหนังสือไปอะไรประมาณนี้แก มันเป็นกลิ่นที่หอมมาก กาแฟวานิลาคือ ลงตัวที่สุด ใครไม่เคยลองไปลองซะกลิ่นนี้โคตรดีสำหรับคอกาแฟ มาต่อกันที่เซตนี้นะครับ กับเซต feminine นะ โอเค ตัวที่ได้ไปต่อตัวแรกก็คือ Y S L Libre Le Perfume กลิ่นเนี้ยมันมีความหอมแบบลาเวนเดอร์วานิลา ดอกส้มต่างๆ ให้ความรู้สึกที่เซ็กซี่ยั่วยวน แล้วมีความเป็นผู้ใหญ่นะเว้ยแก มันไม่ได้หอมหวานจี๊ดเหมือนรุ่น อี ดี พี ที่ผ่านมา ซึ่งตัว Le Perfume เนี่ยทำมาดีมากๆ แล้วมีความเข้มสุดในลายของ Libre นะ เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบ คือเหมือน girl boss ที่มีความเป็น feminine ดูแลลูกน้องต่างๆ มีอำนาจนะครับ มันกลมกล่อมมาก คือมันเหมือนกับทุกอย่างถูกรวมไว้ในขวดนี้ขวดเดียวก็คือ Y S L Libre Le Perfume อันนี้แบบที่สุดแล้ว ถัดไป Burberry Black นะครับ ตัวนี้เป็นกลิ่นที่ ดังมากในไทยแล้วก็คิดว่าใครหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักกันมาพอสมควรแล้วนะครับสำหรับกลิ่นนี้เนี่ย มันจะมีความรู้สึกแบบเซ็กซี่ dark feminine มีความยั่วยวนเย้ายวนนะ ก็เหมือนกับขวดเขาเลยนะครับกลิ่นมันมีความเข้มเซ็กซี่แล้วแบบดีอ่ะ ใครอยากได้น้ำหอมที่มีความลึกลับเซ็กซี่ยั่วยวนเย้ายวนนะครับ Burberry Black ตัวนี้ก็น่าสนใจ Montblanc Signature อี ดี พี กลิ่นเนี้ยมันคือกลิ่นคนสวยขา มันคือกลิ่นคนดี ฉีดปุ๊บนึกถึงใครนึกถึงแอปทักษะออน มันเป็นกลิ่นเจ้าสาวที่แท้ true แป้งแป้งแมนดารินวานิลา creamy ต่างๆ คือให้ความรู้สึกเวลาฉีดลงไปแล้วว่าเหมือนกับเราเป็นคนดีนะฟุ้งๆ นัวๆ กระจายกระจาย เหมือนกับเรานอนบน cotton สีขาว แต่มันไม่ได้มีความ musky นะเว้ย มันเป็นกลิ่นที่ละมุนนวลนวลแป้งแป้งวานิลาต่างๆ คือแบบโคตรดีเธอสมชื่อแล้วที่เขาเรียกว่าน้ำหอมเจ้าสาว อันนี้แบบ ต้องให้ และนี่คือขวดสุดท้ายที่ได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก กับบ้านมิตรนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Mystery for Him สำหรับกลิ่นนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่เขาบอกว่าใกล้เคียงกับ Creed Aventus เราอะมีน้ำหอมที่ทำมาแบบใกล้เคียง Creed Aventus เยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เก้า พี เอ็ม Label นะครับ หรือว่า Afnan Armaf ต่างๆ ก็คือมันมีกลิ่นใกล้เคียง Creed Aventus หลายตัว แต่สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่ากลิ่นที่มันละมุนแล้วก็กลมกล่อม แล้วก็มีมิติหลากหลายที่สุดอะต้องยกให้บ้านมิตรจริงๆ คนปรุงน้ำหอมเขาอะเหมือนกับเขามีกระบวนการความคิดที่แบบทำออกมาแล้วเวลาดมปุ๊บมันมี layer มันมีมิติ อันนี้ทำมาดีมากๆ masculine หอมยั่วยวนสามารถใช้งานได้แบบ everyday นะ จะฉีดกลางวันก็ได้ ฉีดกลางคืนก็ได้ อันนี้ค่อนข้างโอเคเลย ใครอยากได้แนวแบบ Creed Aventus ก็สามารถเลือก Mystery for Him ได้นะครับ